รีวิวละเอียดยิบนะครับ วันนี้ HONDA Jazz นะครับ ตัวรถเนี่ยเป็นปีคศ สองพันสิบเก้า แต่ว่าคันนี้ซื้อปี สองพันยี่สิบ นะครับ เช็คในระบบได้เลยว่าออกเมื่อ สองพันยี่สิบ นะครับ อ่าคันนี้มีชุดโอนแล้วมีเล่มแล้วเรียบร้อยนะครับ ดูกันจะๆเลยนะครับ คันนี้ ก็คือจดทะเบียนเนี่ยวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองห้าหกสาม นะครับ คือวันจดทะเบียนกับวันที่ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ วันที่ออกรถเนี่ยเขาออกรถในช่วงมกรานะครับ แล้วก็จดทะเบียนในมกราก็ตีว่าเป็นปี สองพันยี่สิบ แล้วกันนะครับ อ่ะรถมือเดียวนะครับ มือเดียวซื้อไฟแนนซ์นะครับ แล้วก็โอนเป็นชื่อเจ้าของมือเดียว คันนี้พิเศษตรงที่ ไมล์ไม่เยอะครับ ไมล์ประมาณ เจ็ดหมื่น แล้วก็ service ศูนย์นะครับ ผมเอาเข้าไป service เองด้วยนะครับ เช็คในระบบได้ เดี๋ยวจะมี insert ตึ๊ดๆขึ้นนะครับว่าเราไปทำอะไรกันบ้างนะครับอ่ามาดูตัวรถกันรีวิวแบบละเอียดนะครับ
เก้าหมื่นโลนะ มีน้ำมันเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับพร้อมกับเครื่องยนต์แหวนรองส่วนตัวน้ำมันเครื่อง
ก็คือตัวรถเนี่ย จะเป็นตัว Top อาร์ เอสนะครับตัว
จะอยู่ในจุดสองด้านบน
อาร์ เอสจะมีตัว ลายคาร์บอนพวกนี้นะครับ ซึ่งพิเศษกว่ารุ่นอื่นๆนะครับ ตัวรถสวยนะครับ body สวยนะครับ เดิมบางทั้งคันนะครับ ยางเยิง สภาพใช้งานได้อยู่นะครับ
สองหรือหนึ่งแจ้งเปลี่ยนตอนนี้ผ้าเบรกโอเคอยู่
ก็
นะครับช่วงล่างก็ปกติไม่มีรายการโน้ตเพิ่มเติม
ถือว่าใช้ได้ครับ ใช้งานได้อยู่ดอกยังใช้งานได้อยู่
นะครับดอกยางสามมิลโอเค
ก็เอาไปเช็คที่ศูนย์ช่างก็บอกว่ายังอยู่ในระยะประมาณ สามมิล สี่มิลอะไรเงี้ย ยังใช้งานได้อยู่นะครับ เดิมบางสวยอ่ามาดูกัน ดูง่ายๆครับ คันนี้ผมทำสปาฟื้นฟูเรียบร้อยหมดแล้ว รถก็จะดูสวยๆ มีเสน่ห์นะครับ หัวน็อตเดิม นะครับ หัวน็อตเดิม คือ รถของเรานะครับ เราเน้นรถที่หัวน็อตเดิมนะครับ ไม่มีชนหนัก เน้นย้ำครับ body ต้องสวย ส่วนในเรื่องมีการซ่อมสีเก็บรอยนั้นเรื่องปกติครับต้องมีบ้างนะครับ อ่า มาดูกัน ส่วนประตูหลังก็ เรียบร้อย มาดูฝาท้ายกันนะครับ คือรถมันจะดูสะอาดสะอาดอะดูแบบเนียนตาเนียนตา เพราะว่าผมเก็บหมดแล้วนะครับ ทำความสะอาดให้หมดแล้วนะครับ ดูฝาท้ายกัน นี่ ฝาท้ายอุปกรณ์อยู่ครบนะครับ แล้วก็ดูนี่นะครับ ไม่มีรอยตัดต่อไม่มีรอยชนนะครับ ไม่มีรอยชน ดูง่ายครับ ถ้าท้ายรถมีรอยชนเราจะเห็นเลยข้างในเนี่ย อ๊บ รอยอาร์คเดิม หัวน็อตเนี่ย จุดนี้ก็เดิมไม่เคยมีการแกะนะครับ ข้อสังเกตก็คือว่าถ้ารถโดนชนท้ายมาหนักเนี่ย เข้าถึงตัวถังเนี่ย ให้ดูพวกนี้ครับ ว่าเคยมีการแกะเปล่า พวกนี้ไม่เคยมีการแกะนะครับ จะเดิมหมดเลย ตรงนี้เห็นไหมสียังอยู่ marking ยังอยู่ นะครับ กระจกเดิมรอบคัน อ่า ภายในข้างหลังก็สะอาดเรียบร้อยสวยครับ พับเบาะได้ ซ้ายขวา เป็นรถที่นิยมมากเพราะว่า มันพับเบาะได้นะครับ ใช้งานได้อเนกประสงค์แล้วก็ประหยัดน้ำมันมาก ประหยัดน้ำมันโคตร นะครับ ฝั่งนี้ก็เรียบร้อยดีนะครับ เห็นไหมแท่นไอตัวเกียร์เนี่ยยังเป็นพลาสติกอยู่เลยยังไม่ได้แกะเลย เดิมจัดนะครับไอพวกนี้คือเอกสารปกติแล้วรถ Honda เนี่ยมันจะมี book service นะครับแต่ว่าคันนี้ book service หายแต่ว่าไม่เป็นไรครับเราไปเช็คในระบบได้นะครับว่าในออนไลน์เนี่ยว่าคันนี้เข้าเมื่อไหร่ service เมื่อไหร่ทำอะไรไปบ้างนะครับเราดูได้หมด อย่างคันนี้ล่าสุดผมว่าเข้าไปครบทุกระยะนะครับ ไมล์ที่ เจ็ดหมื่น นะครับ เจ็ดหมื่น กับ แปดร้อย อะไรประมาณนี้ เข้าไปถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์อะไรให้หมดแล้วทำให้หมดแล้ว นี่นี่คือใบรายละเอียดใบเสร็จรับเงิน นี่ ถ่ายน้ำมันเครื่องมาล่าสุด สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก บาท นะครับ เนี่ย เพจเดิมเห็นปะ เห็นน็อตไหม เนี่ยเดิมครับ เดิมเป็นเงี้ย เดิมเป็นเงี้ยถ้ามีการแกะถ้ามีการซ่อมสีเปลี่ยนมันจะเพี้ยนเลย พลาสติกสติกเกอร์ตรงนี้ยังอยู่ สติกเกอร์นี่ยังอยู่นะครับ หายากนะ รถที่มันแบบ เดิมๆอย่างเงี้ยคือรถมือสองในตลาดอ่ะมันมีเยอะครับแต่ว่าส่วนใหญ่มันก็มีโดนมาบ้างอ่ะอะไรเงี้ยแต่ละเราจะคัดรถที่มันแบบ ไม่ถึง body อะครับไม่มีการทำสีหนักอะไรเงี้ยเราเอา แล้วเปิดดูห้องเครื่องกัน ห้องเครื่องยิ่งแล้วใหญ่เลยยิ่งดี ยิ่งใส นี่ เดิม เนี่ยน็อตไม่มีรอยขันเลยครับไม่มีรอยขัน น็อตเดิมทุกตัวนะครับสีไม่มีหลุดไม่มีอะไรเลยอาร์คเม็ดอาร์คตะเข็บครบ พลาสติกยังอยู่ครับสติกเกอร์มอกอยู่สติกเกอร์บาร์โค้ดอยู่ เดิมหมดทุกชิ้นคือเอาง่ายๆว่าอุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ยของตัวรถเนี่ยไม่มีการเปลี่ยนเลยเป็นของเดิมหมดเลย เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เปลี่ยนเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ามันมีความใหม่เก่าแตกต่างกันนะครับ แล้วก็เช็คศูนย์นำระยะหมดพวกนี้ครับไม่เคยแกะเลย ไม่เคยแกะเลย ถ้ามีการชนหรือว่ามีการทำอะไรก็แล้วแต่เราจะดูได้นะครับเนี่ย ดูตะเข็บ เห็นไหม เนี่ยรูอาร์ค ตะเข็บสันคม ครบ รถรถสวยที่มันไม่มีการซ่อมเนี่ย ดูสบายตา แต่ถ้ารถซ่อมมาเนี่ยดูปุ๊บรู้ปั๊บเลย อาจจะไปลองขับกัน ให้ดูภายในกันก่อนเปิดไฟ ซึบ อ๋ออันนี้ไม่มีไม่มีไฟแต่งหน้านะครับ แต่อยู่ในสภาพดีนะครับผ้า วัสดุหุ้มหนังอยู่ในสภาพดีคันนี้เป็น ดำเดินด้ายแดงนะครับ อุปกรณ์สวิตช์ปลั๊กไม่มีลอกนะครับเนี่ยเลขไมล์นะครับณวันนี้นะ เจ็ดหมื่นกับเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับ ถือว่าไมล์น้อยนะ ถือว่าไมล์น้อย รถปี สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบสี่ สี่ ปีก็ เก้าหมื่น เอ้ย เจ็ดหมื่น ก็ถือว่า standard ครับใช้ไม่ได้เยอะมาก แล้วก็ไม่ได้น้อยเกิน ช่วงล่างเรียบร้อยครับเพราะว่าเช็คมาแล้วขึ้นห้อยเช็คเลยแล้วก็ผมให้ที่ศูนย์เช็คเลยว่ามีอะไรต้องเปลี่ยนไหมปกติถ้าเกิดว่า วิ่งแล้วมันดังหรือว่าอะไรเงี้ยผมจะเก็บงานให้ก่อนนะครับเพราะว่าไม่อยากให้ลูกค้ารับรถไปแล้วแบบ คุณเอกทำไม ตัวนี้มันดังตัวนี้มันหลวมหรออะไรเงี้ยพวกโช้คพวกช่วงล่างผมมาเช็คให้ใช้งานได้เลยนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วพวกนี้อะไหล่มันไม่แพงผมทำให้ลูกค้าได้อยู่แล้ว ผมเก็บงานให้ลูกค้าได้ก่อนเลยอย่างสมมุติว่า ผมเคลียร์ช่วงล่างเซตหนึ่งเนี่ยผมก็หลักพันอะไรเงี้ยครับผมเคลียร์ให้ก่อนเลยลูกค้าไม่ต้องไปเสียเวลาทำนะครับ เนี่ยคันนี้ผมทำให้หมดแล้ว ลอง test เกียร์เปลี่ยน smooth Tiptronic ใช้ได้ อ่า ที่ผมชอบนะที่ผมชอบแจ๊สเลยเพราะว่าหนึ่งประหยัดน้ำมันมากๆจริงๆ แล้วก็จอดรถง่ายนะครับแล้วก็ พับเบาะใส่ของอะไรได้บางทีเราอยากจะขนของขนต้นไม้หรือว่าอะไรเงี้ยเราพับเบาะได้นะครับหรือว่าบางคนมีน้องหมาก็ น้องหมานั่งก็นั่งสบายไปต่างจังหวัดก็สบาย ก็เหมาะครับเหมาะสำหรับแบบ น้องๆนะครับ วัยทำงานเริ่มต้นทำงานหรือว่าน้องๆนักศึกษานะครับเพราะว่าค่าตัวเขาไม่ค่าตัวเขาไม่แพง คันนี้ผมตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน ผมถือว่าเป็นราคาถ้าสภาพนี้นะผมถือว่าเป็นราคาที่ถูก ในตลาดแล้วกันไม่อยากบอกว่าผมถูกที่สุดในตลาดเพราะว่าบางทีถูกแล้วก็ยังมีถูกอีกครับแต่ว่าผมอยากให้ดูที่สภาพมากกว่า ดูที่สภาพเป็นหลักนะครับถ้าสภาพสวยรถดีขยับเพิ่มอีกหมื่นสองหมื่นแล้วเราได้รถดีนะ ขยับให้เลยครับ ก็เหมือนตอนผมซื้อรถอะเวลาผมซื้อรถถ้ารถสวยไมล์น้อย body ดีนะครับแล้วก็ service ศูนย์เนี่ยลูกค้าก็จะขอเพิ่มราคาอยู่แล้ว ในราคาการซื้อนะครับเราก็ต้องสู้เพราะว่ารถสวยเราซื้อแพงกว่าอยู่แล้วนะครับซื้อซื้อแพงกว่ารถไม่สวยอยู่แล้วแน่นอนอันนี้ standard เพราะว่าพ่อค้าเขาจะมาแข่งกันให้ราคานะครับถ้ารถสวยนะเขาจะแข่งกันอยากได้แต่ถ้ารถไม่สวยก็แข่งกันแข่งกันปัด นะครับ แอร์เออร์คอนโซลใช้งานได้หมดครับ ไม่มีกรอบไม่มีแตกไม่มีหักไม่มีบิ่นเออ แอร์ก็เย็น service ก็ถูก ประหยัดน้ำมันก็ประหยัด ช่วงล่างดีครับ นี่ตัวเลื่อนเบาะยังเป็นพลาสติกอยู่เลย พลาสติกยังหุ้มอยู่เลย ก็ถือว่าเจ้าของเดิมดูแลรถ ได้ดี มากๆนะครับ ช่วงล่างไม่มีคลอน ไม่มีโยน ไม่มีเสียงดัง กรุกกรักไม่มี เกียร์เปลี่ยน smooth ครบ ถือว่าครบ คือไม่ได้อยากจะบอกว่าของดีนะ ไอ้ว่าดีเราก็ว่าดี ไอ้ว่าไม่ดีเราก็พูดตรงอะไรเงี้ย ว่าแบบเออตรงนี้ผมไปแก้ให้แล้วนะ ตรงนี้ผมไปเก็บให้ แต่ว่าคันนี้ผมไม่ได้เก็บอะไรเลยนะ ผมเอามาทำความสะอาด สปา แล้วก็เอาไป service ถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็ให้ที่ศูนย์เช็คว่ามีอะไรต้องเปลี่ยนบ้าง ก็ที่ศูนย์ก็ส่ง report มาก็ปกติทุกอย่างช่วงล่าง ยางแบต ทุกอย่างพร้อมใช้งาน ถือว่าเป็นรถที่พร้อมใช้งาน ไม่ต้องกลัวว่ารถมือสองซื้อไปแล้วจะต้องแบบ ต้องไปซ่อมหรือเปล่า ต้องพังหรือเปล่า คือถ้าเป็นรถที่มันยังไม่เก่านะครับ แล้วรถยังไม่มีปัญหามาเนี่ย โอกาสที่ต้องไปซ่อมต้องไปอะไรอย่างเงี้ยน้อยครับ เพราะว่ารถอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้เลยอะพร้อมใช้งานอยู่แล้ว เราซื้อมาแล้วก็ดูแลนิดหน่อยแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปเข้าศูนย์แล้ว ผมเข้ามาให้แล้ว ก็คือเอาไปใช้ได้เลย เอาไปปุ๊บก็ใช้ได้เลย อีกทีนึงก็นู่นอ่ะ เอออีกหมื่นโลอะครับ อีกหมื่นโลก็เข้าไป service น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เนี่ย กล้าให้เอาตัวจิ้มจิ้มเลย แล้วก็ดึงขึ้นมาแล้วก็มา เทใส่มือเลยครับว่าใสจริงว่า ว่าทำจริงๆ ไม่ได้บอกว่าทำให้นะครับทำให้นะครับ แต่ไม่ได้ทำไม่มีหลักฐานไม่ใช่ทำให้จริง กล้าให้ตรวจด้วย แล้วก็มีเอกสารให้ดูด้วย อันนี้คือสไตล์ผมเนาะ
อ๋อไม้เพิ่งเจ็ดหมื่นเองใช่ครับ
เราเข้าใจนะครับ เพราะว่าคนซื้อรถเนี่ย
ปลอดภัยนะ
เขาจะคิดมาก แน่นอนเขาต้องคิดมากเป็นผมผมก็คิดมาก เพราะว่าซื้อรถทั้งคันเป็นหนี้ บางคนซื้อสด บางคนต้องเป็นหนี้นะครับ เพราะนั้นอ่ะเลือกให้มันดีๆครับ เลือกดีๆไปเลย เลือกให้มันแบบ รถดีๆ คุยกันแล้วแบบเออ คนนี้ดูโอเคว่ะ จริงใจ จริงใจไม่พอนะครับ จะต้องมีเอกสาร paper ยืนยันด้วยนะ อย่าซื้อเพราะความจริงใจอย่างเดียวนะครับ ความเชื่อใจอย่าซื้อนะครับ ซื้อเพราะว่ามีเอกสาร มี paper มีทุกอย่างครบ ซื้อรถเพราะความเกรงใจ ซื้อรถเพราะความถูกใจเนี่ย ถูกใจในคนเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วก็มีปัญหาทีหลังก็ทะเลาะกันเปล่าๆครับ ดูตัวรถเป็นหลัก แล้วก็ ดูผู้ขายเป็นตัวเสริมแล้วกันครับ เอกสารตัวรถเนี่ยสำคัญมาก บางทีก็มีนะผมก็เคยเป็นตอนเด็กๆอ่ะ ชอบ พ่อค้าคนนี้จังเลยอะไรเงี้ยเอารถไปให้เขาเลย เขาเอาไปแล้วเขาไม่ผ่อน ผมตามอยู่เป็นปีอ่ะนอนไม่หลับนะครับ เป็นการขายโอนขายขายดาวโอนลอยนะครับ แล้วให้เขาไปผ่อนต่อเขาไม่ผ่อน ก็ ถูกส่งไปสามไม้สี่ไม้ก็เครียดตั้งแต่นั้นมาผมตั้งปณิธานเลยว่า จะไม่มีการทำรถในการซื้อขายโอนลอยพวก ถ้าถ้าซื้อไฟแนนซ์ก็ต้องปิดไฟแนนซ์อย่างเดียวไม่มีการแบบว่าถือชุดโอนลอยมาแล้วเดี๋ยวรอผ่อนขายลูกค้าแล้วไปปิดไฟแนนซ์ให้ไม่เอา คันนี้มีเล่มนะครับ พร้อมใช้งานเลย ก็ถ้าใครสนใจนะครับคันนี้ดูรีวิวแล้วอยากได้รูปเพิ่มเติมอยากได้คลิปเพิ่มเติมก็แจ้งผมมาเลย เรามาคุยกันครับ ราคาเปิดที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทถามว่าลดได้ไหมเอาเดี๋ยวไปคุยข้างนอกดีกว่า ราคาคันนี้เปิดที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทถามว่าลดได้ไหมลดได้ครับถ้าคุณพร้อมจบมาเจรจาหน้ารถนะครับ คุยกันเงื่อนไขเป็นยังไงต่อรองแล้วพร้อมจบผมราคาคุยกันได้ครับซื้อขายต้องมีการเจาะต่อรองราคากับเจรจาต่อรองนะครับมีการพูดคุยนะครับ ยินดีเสมอครับติดต่อมาได้เลยไป